เดี๋ยวไปถามพี่นักวิเคราะห์ดูดีกว่าครับพี่โจพี่ออยครับว่ามองตลาดยังไงทำไมลงมา เรื่อยๆเลยนะฮะไปพูดคุยกับคุณกรรณ์
อืม
หทัยศรัทธานะครับนักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ คุณกรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอก คุณออสคุณโจ้และนักลงทุนครับ
ครับอ่ะ
ครับ คุณกรรณ์มองปรากฏการณ์มองภาพตลาดมอง SET ยังไง ลงมาเรื่อยๆอีกแล้วครับ
ก็หลากหลายแนวคิดนะครับ ก็ทั้ง ขายก่อน โหวตงบประมาณ
อ๋อ
ปี60ปี69 วาระแรกหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่ พี่เอกพี่ออสพี่โจ้คุยกันเมื่อสักครู่นะครับ ว่าผมว่าไม่มียุบสภามันโอกาสมันน้อยมาก เรื่องของการยุบสภาเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นการปรับครม.มากกว่า
อืม
เพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นขายลดเสี่ยงลงมา แต่ว่ามันก็ลงเยอะเกินไป เพราะนั้นผมคิดว่าตอนเนี้ยฮะ ต่างชาติ ค่อนข้างดาว ที่ downgrade หุ้นไทยอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่ลบไปกว่าเดิม ผมยกตัวอย่างนะครับ การซื้อสินทรัพย์ของ CP Axtra กับ CPALL อันนี้เราไม่พูดในรายละเอียด แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ ทำให้เกิดคำถาม นะครับเดลต้าที่ประชุมเสร็จประชุมนักวิเคราะห์เสร็จก็ดูแล้ว ครึ่งปีหลังอาจจะลำบาก นะฮะโรงไฟฟ้าใหญ่อย่างกัฟยังโดนเลยฮะจากค่าไฟเวียดนาม
อืมอืมอืม
เพราะนั้นมันก็ มารุมมาตุ้มกันหมด แล้วก็ มาตรการท่องเที่ยวที่จะดึงจีนเข้ามาดูแล้ว ผมคิดว่า แทบจะไม่เข้าเป้านะ AOT ตอนนี้ก็ไหลลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมองไปทางไหนก็ติดแย่ไปหมดนะครับ แล้วมันมีตัวเลขหนึ่งออกมาที่ต่างชาติ อันนี้เป็น offshore หรือว่า house ฝรั่งเขามองเขาเอาตัวเลข ROE ของตลาดหุ้นแต่ละประเทศเทียบกับ PE ของไทยต่ำสุดเลยครับ
ครับ
อืมครับ
แปลว่า ROE เราไม่สูง แถม PE เราที่ว่าถูกเนี่ย ROE มันไล่ลงมาเรื่อยๆทำให้สัดส่วนตรงเนี้ยเรา ROE เราไม่ได้สูงพอที่จะเทรด PE ขึ้นไปได้ กลายเป็นว่าที่เราบอกว่าหุ้นไทยถูกเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราเทียบ ROE มันอาจจะไม่ถูกแล้ว มันอาจจะกลางๆแล้ว นี่ความ น่ากลัวอันต่อไปครับ เพราะนั้น ภาพตอนนี้ลบไปหมดครับ ภาพตอนนี้ลบไปหมด เรายังมองกรอบฮะ 1,100 ถ้ายุบสภาซึ่งไม่น่าเกิด แล้วว่าพันหนึ่งอีก50จุดเป็นดาวไซด์ตรงนี้น่าจะเอาอยู่ แต่คงไม่ผ่าน 1,200ต้องเรียนตามตรงครับ
อืมครับผม
อืม
แต่ดูแล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะเก็บไหมครับหรือว่าต้องรอดูตลาดไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง
ผมว่าเก็บเนี่ย ถ้าเก็บผิดตัวนี่เจ็บตัวเลย ต้อง trading ดีกว่า เพราะว่า รอบนี้ค้าปลีกที่ว่า แน่ๆยังโดนเลย ทั้ง CRC CPX CPALL นะครับ
ใช่
เพราะนั้นถ้าจะเก็บเนี่ย ผมว่า อาจจะเป็นตัวที่ลงมาแล้วเราค่อนข้างมั่นใจก็อย่างยังเป็นตัวเดิมครับกราฟเราเช็คมาแล้วว่าที่เวียดนามเนี่ยค่าไฟที่โดนเนี่ย ไม่ถึง 1% ฮะ100ถึงไม่ถึง200ล้านบาทกระทบต่อกำไรสุทธิ เพราะนั้นผมคิดว่าตัวนี้ยังได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามองก็ AOT ฮะใกล้ๆ30 ผมว่าราคานี้ของท่องเที่ยวหุ้นท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย AOT เอราวัณเซ็นเทลอะไรต่างๆ
อืมอืม
เนี่ย รับรู้เรื่องนักท่องเที่ยวปีนี้35ล้านคนอาจจะไม่ถึงเรียบร้อยแล้วแล้วก็รับรู้เรื่องว่าจีนอาจจะไม่กลับมาแล้วก็จะไม่กลับมาอีกเลยเป็น new normal แล้วฮะเพราะฉะนั้น AOT เล็งไว้ที่30
อืม
กัฟก็ถ้าลงมาใกล้45ก็เก็บ trading ได้ครับขึ้นไป AOT ถ้าลงมาใกล้ๆให้เรารับ30ขึ้นไป35ขายกราฟเช่นเดียวกันฮะขึ้นไปใกล้ๆ50ขายนะครับ
อื
อืมครับ
มครับครับนี่
เออยังอ่ะพี่โจ๊กว่าไงฮะ
อ่ะครับนี่แสดงว่าตลาดหุ้นตอนนี้เองนี่เรื่องการเมืองนี่แทบจะแบบว่าไม่ได้คือกลายเป็นปีกย่อยเลยคือมองเรื่องของเศรษฐกิจที่เป็นภาพรวมมากกว่า
อย่างที่บอกฮะมันมารุมมาตุ้มเพราะว่าโอเคตอนนี้ตลาดก็ยังเชื่อว่า
อืม
ยังไงก็ไปต่อได้สุดท้ายคุยกันได้ขอแค่อาจจะปรับครม.ทุกอย่างอาจจะช้าลงนะครับแล้วก็ อาจจะมีการแบ่งกระทรวงมหาดไทยอาจจะมีการเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปผมว่าตรงนี้ฝรั่งก็น่าจะมองแบบเดียวกันคงไม่มีการยุบสภานะเพราะยุบสภาเนี่ยเรามองดาวไซด์
อืม
1,100 หรือต่ำกว่านั้นอีก20จุดก็คือ 1,080 ตรงนี้ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับเศรษฐกิจก็ งบประมาณปี69เนี่ยยังไงก็ต้องผ่านเพราะถ้าไม่ผ่านนี่ก็เรื่องใหญ่เพราะมันคือท่อน้ำเลี้ยงของประเทศนะครับน่าสนใจมากกว่าก็คือการกู้เงินเพิ่ม500,000 ล้านอันเนี้ยพอรัฐบาลเขาเป็นอย่างเงี้ย จะผ่านหรือเปล่า แล้วจะทำอะไรอันนี้คือคำถามเครื่องหมายคำถามรวมถึงดิจิตอลวอลเล็ตที่ไม่แจกแล้วเนี่ย 150,000 เนี่ย ที่ต้องรีบเคาะกันต้องช่วยเศรษฐกิจชุมชนช่วยผู้ส่งออกเนี่ยมันจะขนาดไหนรวมถึงคุยกับทรัมป์ก็ยังของเราที่ช้ามากนะฮะเพราะนั้นเนี่ย มันเลยไม่แปลกใจว่าทำไม ภาพที่บอกว่าหุ้นไทยลงมา17วันนี้17จุดมันในคลุมเครือกันหมดนะมารุมมาตุ้มไปหมดเลย
อืม อืม
ครับ ครับหรือว่าในส่วนของ trade war ครับผมพี่ กันครับยังมีความกังวลไหมถ้ามองแล้ว
เราเชื่อว่าสุดท้ายก็คงคุยได้แล้วก็ตัวเลขสุดท้ายน่าจะเป็น หลัก10ถึง15 18คงจบประมาณนี้นะเพราะว่าจีนเราดูง่ายๆจีนเราโดนจีนโดนหนักยังไงก็โดนเหลือ30ผมว่าไทยเราไม่น่าจะโดนหนักกว่าจีนนะแต่มันก็วางใจไม่ได้ทีเดียวเพราะว่าตัวเลขส่งออกที่ออกมาเมื่อวานนะครับ
อืมครับ อื ม
ไทยเรานำเข้าจีนเยอะมากเลยมันส่งสัญญาณว่าสินค้าจีนน่ะที่หนีจากอเมริกาก็ไหลมาไทยแล้วถ้าอเมริกาเขาจับจุดได้ว่าเอ๊ะไหลมาไทยแล้วไทยมาส่งออกให้ฉันอีกทีหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นนะครับ
อืม อ๋อ
เออฮะ
อืม
อ่า
ดูแล้วบรรยากาศแบบนี้ จะยังลงต่อไหมฮะในมุมมองของคุณกันที่มองภาพตลาดแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมทั้งหมด
ซึมครับผมว่าซึมก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะไปเทสที่1150ถ้ามันซึมๆแบบนี้ก็คงจะอีก10จุดแต่ถ้ามีอะไรร้ายแรงงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งมันควรจะผ่านอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านขึ้นมาหรือมีอะไรหรือยุบสภาอันเนี้ยเจออีก
ครับ อืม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 
1,100 เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เบสเคสเรามองแค่ อีก10จุดจากนี้ครับแล้วเราก็ให้สังเกตวันนี้หุ้นลงแรงเนาะลองสังเกตดูว่าตัวไหนแข็งกว่าตลาดหรือลงน้อยกว่าผมว่าตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่
downside น่าจะเริ่มปิดละ ผมยกตัวอย่างอย่าง
ครับ
CRC วันนี้ลงไม่เยอะเพราะว่าโดน CRC นี่ตั้งแต่ต้นปีนี่ลงมา 50% นะจาก30กว่าบาทเดี๋ยว18บาท
อืม
แรงมาก
อืม
อืมอืมครับ
ITC ที่โดนเรื่องของภาษีทรัมป์ที่เขาส่งอาหารสัตว์ไป ลูก TU นะ iTel นะ ITC ส่งอาหารสัตว์ไปสหรัฐเนี่ยครึ่งหนึ่งของพอร์ต 50% ก็เริ่มยืนได้แล้วที่11บาทกว่าเนี่ยตรงเนี้ยพวกอันนี้คือหุ้นที่เล่นแบบ bottom fishing ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่อาจจะให้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงลองดูครับ CRC ITC แต่ถ้าไม่มั่นใจก็เป็น GULF กับ AOT 2 ตัวแรกครับ
อื
อืมอืมอืม
มครับผมอ่าดูแล้วสถานการณ์แบบนี้ครับในมิถุนาเนี่ยยังจะเจอต่อไหมฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าภาพของการเมืองเนี่ยน่าจะยังคลุมเครือไปจนถึงสิ้นไตรมาส 2เลยใช่ฮะผมว่าหุ้นเรายังขึ้นไม่ได้ในเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่า
อืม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 
เรามีหลายภารกิจเหลือเกินนะทั้งเคาะอันนู้นมาตรการนี้คุยกับทรัมป์ปรับครม.เดี๋ยว
คดีนั้น
ผมก็จะว่าวาระหนึ่งก็จะมี28พฤษภาถึง3มิถุนาเนาะมันก็กินเวลาแล้วมันก็ต้องไปวาระ2วาระ3อีก
อืม ครับ
ซึ่งก็ต้องนักก็น่าจะทันก่อนเปิดปีงบประมาณปีหน้าแหละแต่ว่าผมเชื่อทุกอย่างจะช้านะครับ
อื
อืม
มครับผม มีกลุ่มไหนที่ต้องระวังไหมครับในช่วงนี้
กลุ่มที่ต้องระวังเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นกลุ่มพวก โรงพยาบาลกับปิโตรเคมีคือปิโตรเคมีเนี่ยมีแอบขึ้นมาในช่วงที่ตัวเลขจีนออกมาดีผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย
ครับ
คนก็อาจจะเล่นช็อตหนึ่งแล้วน้ำมันถ้าลงก็เล่นอีกช็อตหนึ่งแต่เราเชื่อว่าพื้นฐานยังไม่กลับมานะครับเช่นเดียวกับโรงพยาบาลที่
อืม
เรารู้สึกว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่จีนที่เปลี่ยนนะตอนเนี้ย สอดคล้องกับน้ำมันน้ำมันลงเนี่ยจริงๆตะวันออกกลางก็โดนเสียหายนะแล้วเราเข้าประชุมนักวิเคราะห์ของ BH BDMS เนี่ยเราสัมผัสได้ว่า นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ป่วยต่างชาติที่เข้ามารักษาเนี่ยต้องลดลงน่าจะเริ่มเห็นการลดลงแล้ว BH เนี่ยเขาโดนมาช็อตหนึ่งจากไตรมาสหนึ่งที่เทศกาลรอมฎอนเนาะคนมาน้อย
ครับ
ค่ะ
แต่ไตรมาสสองก็ดูท่าทางยังไม่ฟื้นเพราะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลกับปิโตเนี่ยต้องเข้าเร็วออกเร็วครับเพราะว่าพื้นฐานเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง นัยสำคัญครับ
อื
อืมอืม
อืมอืม
มอืมอืมจริงๆโรงพยาบาลดูแล้วคนก็ป่วยเยอะแต่หุ้นก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ถูกต้องเพราะว่าช่วงนี้โควิดช่วงอะไรก็ ไข้หวัดใหญ่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหุ้น BCH ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ อย่างที่ทุกคนเห็นผมว่าก็ตอนนี้ตลาดอาจจะเป็น
อืม
sentiment ด้วยฮะแล้วเรื่องเฉพาะตัวของเขาด้วยเรื่องสปสอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
sentiment ที่ช่วยเรื่องหน้าฝนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากจะแถมค้าปลีกครับค้าปลีกเนี่ย
อืม ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนผมเชื่อว่า same store sale เนี่ยหรือว่ายอดขายสาขาเดิมไตรมาส 2เนี่ย สู้ไตรมาส 1ไม่ได้
อื ม นั่นหมายความว่าก็จะไปกลายเป็นปัจจัยกดดันในกลุ่มค้าปลีกถูกไหมฮะ
ถูกครับ เพราะนั้นถ้าเล่นค้าปลีก CPX เนี่ยเราเลี่ยงเลย ถ้า CPO ผมว่ารอบนี้อาจจะลึก
อ่า
47 เนี่ยก็รอก็ลึกมากแล้วนะฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าลงได้อีกก็อาจจะเห็น 46 45 แต่ก็พอสู้ได้
ครับ
แต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย อยากจะ bottom fishing ก็ CRC นะครับ
อืมโอเคฮะอ่ะสุดท้ายนี้ฝากกลยุทธ์เพื่อนๆนิดนึงเล่นสั้น
อืม
เก็บได้หรือยังไงดีครับ
ผมคิดว่าต้องมี stop loss ครับ คือหุ้นไทยแบบนี้ก็เข้าเร็วออกเร็ว trading แต่สำคัญสุดคือมี stop loss นะอย่าติดนาน เพราะว่าถ้าคุณติด พูดกันง่ายๆ ถ้าปีใหม่มาซื้อ CRC เนี่ยโดนไปแล้ว 50% BEM
โอ้โห
โอ้
ก็เนี่ย5บาทไป 6 นี่กลับมา 5 อีกแล้ว
ครับ
อืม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 
นะครับเดลต้าก็เหวี่ยงเหลือเกินกัฟก็เหมือนจะแข็งๆ แต่ก็เหมือนกับโดนเซลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss สำคัญมากครับ แล้วก็การมีเงินสดตลอดเวลาเนี่ย จำเป็นกับพอร์ตเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังใช้กฎเดิมครับผมว่าสองอย่างก็หนึ่งมี stop loss สองก็ วันไหนแดง ให้ซื้อ ถ้าวันไหนเขียวอย่าตามก็ขายทำกำไรย้ำเสมอว่า trading และมี stop loss นะครับ
ครับผมโอเคฮะวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
ครับอืม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คร
ครั
ับสวัสดี
ครับสวัสดี
บสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ